สวัสดีครับ เช่นเคยพบกับรายการคนค้นคน ในค่ำคืนนี้ แขกรับเชิญของเราในคืนนี้ เป็นผู้ประสบปัญหาทางด้านหัวใจ แขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ คุณมินโฮครับ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนครับนั่งก่อน
พี่ก็ลุกก่อนสิครับ
ทำไมล่ะครับ
จะได้นั่งก่อนไงครับ
อ๋อครับครับ ครับคุณมินโฮครับ ชีวิตของคุณเป็นยังไงครับถึงได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ครับ
อ่า ผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ อาจจะหน้าตาดี กว่าเพื่อนในหมู่บ้านนะครับ เข้ามาเรียนในมหาลัย และในที่สุดความฝันของผมก็เป็นจริงครับ ที่ผมได้เข้ามาเรียน ที่นี่ ผมตั้งใจเรียนมากครับ เพื่อที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรค มากมายเหลือเกิน
เรื่องมันเกี่ยวกันยังไงครับกับความรักของคุณครับ
ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราก็สนิทกันมาก ผม เกรดตกมากเมื่อผมรู้จักกับผู้หญิงคนนั้น เพราะผมไม่แคร์ อะไรเลยนอกจากเธอ ผมไม่ค่อยเข้าเรียน แต่มารู้ทีหลัง แต่เธอก็มีผู้ชายคนอื่นอยู่แล้ว
ก็ต้องเสาเค เดี๋ยวเราแนะนำคนหนึ่งให้รู้จัก รับรองสุดยอดเลย
แล้วคุณทำยังไงถึงหนีปัญหามาได้ครับ
และผมก็ได้รู้จักกับท่านอาจารย์เกจิคนหนึ่ง พากูมาหาใคร
หยุด นั่งลงตรงนั้น เจ้ามีปัญหาเรื่องผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
ฮะ รู้ได้ไง
<laughs> แกไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ข้าจะบอกให้ โอ้ยุง ผู้หญิงนั่นนะ มันก็รักเราแค่ตอนเรามีตังค์ ตอนเนี้ยมันไม่คิดอะไรกับเราหรอก มันเรียนอยู่ มันก็คิดว่าสนุกขำๆมีคนซื้อข้าวเลี้ยงข้าวไปวันๆ เองน่ะ ทำใจได้แล้ว
หลังจากนั้นชีวิตผมก็ดีขึ้น
แล้วนี่ก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา ผมเชื่อ ถ้าเราตั้งใจ เราก็จะผ่านไปได้
ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้
ถึงเวลาเรียนแล้วไปไปเรียนกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน เราต้องไปหาเด็ก
ถ้าปรากฏมันมีชื่อนะครับ
ก่อนนั้นที่มีเรา
มันมีชื่อเหมือนกัน และมันก็จะมีผู้บริโภคเป้าหมาย
อยู่ด้วยกัน
ผู้บริโภคเป้าหมายก็คือนายแบบนางแบบที่อยู่
ท่ามกลางดวงดาว
เขาก็จะไม่บอกว่า
รักช่างสดใส เราหนึ่งบอกรักกันท่ามกลาง